ถึงแม้ว่าการทำบุญทอดผ้าป่าจะเป็นมหากุศลที่พึงกระทำได้ทุกฤดูกาล แต่ถึงกระนั้นการสร้างบุญใหญ่ของพุทธศาสนิกชนชาวกาฬสินธุ์ในครั้งนี้ กลับบังเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ ด้วยการหลอมรวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพุทธบริษัทสี่ เมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าธรรมชัย เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ได้ปรากฏสู่สายตาชาวพุทธทั้งหลาย ทุกย่างก้าวของผู้แทนอัญเชิญผ้าป่าอันเกิดจากจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้สร้างปีติสุขและความประทับใจให้เกิดขึ้นสุดนับจะประมาณ ภาพของยอดกัลยาณมิตรผู้เป็นต้นแบบแห่งการสั่งสมบุญ นำโดยกัลยาณมิตรโคสกะโอสายไทย ประธานในพิธีได้นำชาวพุทธทั้งหลาย กล่าวคำถวายผ้าป่าธรรมชัย ที่เปล่งออกมาจากศูนย์กลางกาย ด้วยความปลื้มปิติล้นใจ ทุกขั้นตอนของการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ส่งผลให้เกิดช่วงเวลาอันทรงคุณค่า เมื่อพุทธบริษัทได้ทำบุญทอดผ้าป่า ถวายผ้าที่เป็นประดุจธงชัยพระอรหันต์ พิสูจน์ให้เห็นถึงหัวใจอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชน ที่ต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเตรียมความพร้อมของใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ในการสร้างมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์ ในพิธีมอบโล่รางวัลเกียรติคุณ โครงการสวดมนต์เพื่อแผ่นดิน สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครั้งที่ 4 วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระสุนทรธรรมประพุทธ รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ มอบโล่รางวัลเกียรติคุณแด่วัดที่ได้รางวัลชนะเลิศ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไป
มาสวดธรรมจักรดีหลายดีขึ้นหลาย มีความสุข โอ้ยมีความสุขมากมากขึ้นเลย ใจก็เย็นสิสวดต่อไปเลยเรื่อยๆจนออกพรรษายังสิเศร้าไหมจ้ะ ดีใจคักมารับโลนี่แฮงดีใจคัก หัวใจนี่เต้นอยู่ตึกตึกตึก <laughs> ดีใจคักหลาย
อยากได้บุญ ภูมิใจ สวดแล้วก็มีความสุขสบายใจตื่นขึ้นมาก็เบิกบานมีความสุข ไม่คิดเลยว่าจะได้สวด ไม่คิดเลยว่าจะได้มาถ่ายรูปอย่างนี้ลูกพอสวดธรรมจักรแล้วมันก็ติดใจอยากให้ทุกคนมาสวดนำกันทุกคน
อาตมาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก และการสวดมนต์ตรงนี้ทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับมัน ทั้งวัดทั้งบ้านทั้งโรงเรียนเราควรจะร่วมมือร่วมใจร่วมแรงแข่งขันกันนะคุณโยมนะเพื่อจะทนุบำรุงดูแลพุทธศาสนาของเรา ให้มัน มีความยั่งยืนมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกคุณโยม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดี ดังนั้นจึง เห็นว่าโครงการ สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้เป็นโครงการที่ดี ดังนั้นจึงขออำนวยอวยพรอนุโมทนาให้โครงการนี้ได้ดำเนินไป เป็นผลประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาสืบต่อไป
โครงการสวดมนต์เพื่อแผ่นดิน สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ได้ดำเนินโครงการมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ด้วยเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ทรงไว้ซึ่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสริมสิริมงคลแก่แผ่นดินไทย และขจัดปัดเป่าภัยพระพุทธศาสนา โดยมีวัดสมัครเข้าร่วมโครงการกว่า 80 วัดทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นระยะเวลา 45 วัน รวมยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทั้งสิ้น 479,132 จบ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาจากความเมตตาของคณะสงฆ์ในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ให้การสนับสนุน ทำให้พระสัทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขจรกระจายไปทั่วทั้งแผ่นดิน ซึ่งรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้จะเป็นกำลังใจให้มุ่งมั่นเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ย้อนคืนกลับมารุ่งเรืองเหมือนครั้งสมัยพุทธกาล